ในที่ประชุมของคณะอนุกรรมการสร้างเสริมก็ได้มีมติเห็นชอบนะครับแล้วก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับคือกลุ่มของผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับคำแนะนำนะครับก็จะมีเรื่องของเข็มกระตุ้นนะฮะเข็มสามห่างจากเข็มสองนะครับสามเดือนนะครับทุกสูตรนะครับ เข็มสี่ห่างจากเข็มสามนะครับระยะเวลาสี่เดือนขึ้นไปนะครับในส่วนของทางเลือกนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนครึ่งโดสนะครับโดยเฉพาะวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Pfizer นะครับตอนนี้ก็สามารถดำเนินการได้นะครับภายใต้ดุลพินิจของแพทย์และความสมัครใจของผู้รับฉีดวัคซีนนะครับอีกคำแนะนำหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคำแนะนำที่ใหม่นะครับสำหรับ การฉีดวัคซีนนะครับก็คือการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่เด็กที่ฉีดสองเข็มครบระยะไปแล้วนะครับทางอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับก็ได้มีคำแนะนำเพิ่มเติมว่าให้สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับเป็นเข็มที่สามนะครับโดยใช้ขนาดโดสมาตรฐานนะครับโดยระยะห่างเข็มสามห่างจากเข็มที่สองนะครับใช้ระยะเวลาตั้งแต่ สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะสอดคล้องกับคำแนะนำของทางองค์การอนามัยโลกและทางราชวิทยาลัยกุมารนะครับ อีกคำแนะนำหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีนสำหรับผู้ที่มีประวัติการติดเชื้อโควิดมาก่อนแล้วนะครับทางอนุกรรมการได้ให้คำแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิดในผู้ที่มีประวัติติดเชื้อโควิดนะครับได้ตามหลักการเดียวกับผู้ที่ยังไม่เคยติดเชื้อมาก่อนนะครับโดยให้วัคซีนหลังจากการติดเชื้อเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับ